วันพุธที่ 23 ตุลาคม 2024 วันนี้เป็นวันหยุดของประเทศไทยเรานะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันปิยมหาราช หรือเรา น้อมเกล้าถวายความจงรักภักดีและความกตัญญูต่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ วันนี้เราจึงน่าจะไตร่ตรองถึงเรื่องดีๆนะครับ เพราะว่าในทัศนะของพ่อเองนะครับ คิดว่า ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 นั้น พระองค์ก็เปรียบเสมือนเป็นอรหันต์ผู้หนึ่ง หรือว่าเป็นผู้ที่ทรงคุณธรรมสูงสุดนะครับ และได้เป็นผู้นำประเทศที่ชาวไทยเราภูมิใจมากที่สุด และพ่อก็เชื่อว่าท่านก็อยู่ท่ามกลางบรรดานักบุญในสวรรค์อย่างแน่ๆนะครับ อันนี้พ่อเองก็คิดแบบนั้น นะครับ อย่างไรก็ตามวันนี้อยากจะพูดถึงว่า ประเทศไทยเรา ก็ มีความสำคัญ ต่อวาติกัน มีความสัมพันธ์อันแนบแน่น เป็นกัลยาณมิตรต่อกันมาเนิ่นนาน และอยากจะเรียนให้ทราบว่าเป็นเพราะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่แหละ ในครั้งที่เสด็จประพาสยุโรปครั้งที่หนึ่ง ก็ได้สร้าง ความประทับใจ ให้กับประชาชนทั่วโลก กล่าวคือในปีค.ศ. 1897 นะครับ เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เข้าเฝ้า สมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 13 นะครับ ซึ่งช่วงนั้นพระสันตะปาปาพระชนมายุ 87 พรรษา และขณะที่พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นยังอยู่ในวัยหนุ่มนะครับ แล้วก็เสด็จประพาสยุโรปพร้อมกับบรรดาเจ้าชาย ต่างๆนะครับ และเป็นที่น่าทึ่งเป็นที่น่าแปลกใจมากก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระจุลจอมเกล้านั้น ได้เป็นผู้นำ คนแรกของโลกเลยนะครับ ในฐานะกษัตริย์ ในฐานะประมุขสูงสุดของประเทศ ที่เป็นพุทธมามกะ ที่ได้ เข้าเฝ้าพระสันตะปาปา เพราะก่อนหน้านี้ผู้นำแต่ละประเทศนั้นก็ส่วนใหญ่จะถือศาสนาคริสต์นะครับ ที่ได้เข้าพระสันตะปาปา และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นก็มีเอกลักษณ์ เฉพาะตัวนะครับ เพราะว่ายืนหยัดใน ความเป็นพุทธมามกะ ขณะที่ให้ความเคารพต่อศาสนาอื่นอย่างมากทีเดียว และ เราจึงเรียกว่าสรุปได้ว่าแบบอย่างเรื่องของศาสนสัมพันธ์หรือการเสวนาทางศาสนานั้น เราต้องดูแบบอย่างผู้นำทั้งของประเทศไทยและของทางวาติกันนะครับ ซึ่งการเข้าเฝ้านั้นไม่ใช่เป็นเพียงครั้งเดียว แต่ได้เข้าเฝ้าแบบใกล้ชิด ถึง3ครั้งทีเดียวนะครับ และถ้าเรา สามารถที่จะไปเยือนนครรัฐวาติกัน โดยเฉพาะ ที่เราจะขึ้นไปบน โดมของมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์หรือนักบุญเปโตร ปกติแล้วเขาก็จะให้ผู้นำขึ้นไปได้ ถึงระยะหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ หมายถึงไม่ได้ขึ้นไปจุดสูงสุด แต่ว่าในช่วงนั้น สมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น กับผู้ติดตามได้ขอ ขึ้นไปนะครับ โดยเฉพาะกับพระอนุชาสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ขึ้นไปถึงบนลูกโลกกลมๆนั้น และข้างในนั้นแม้ว่าจะ ลมแรงมากทีเดียว เขาไม่ให้ใครๆขึ้นไปได้อย่างง่ายๆง่ายดาย แต่ ทางวาติกันอนุญาตเพราะความสัมพันธ์อันดี และขณะที่ลงมานั้น ศิลปินเขาก็สลักเป็นหินอ่อนที่โดมนั้นเอง ว่า กษัตริย์ของไทย รัชกาลที่5นะครับ ได้เสด็จมาเยือนที่นี่อะไรต่างๆนานายังเป็นหินอ่อนที่ยังคงเป็นหลักฐานให้เราเห็นได้นะครับ อันนี้น่าทึ่งมาก และยังมี สิ่งต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายทีเดียวนะครับ ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น เสด็จเยือนที่ฟิเรนเซ่หรือที่ฟลอเรนซ์นั่นเอง ก็ได้ นำเรียกว่าศาสนภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงมาไว้ที่เมืองไทยหลายรูปหลายแบบทีเดียว เช่นรูป Last Supper รูปพระเยซูคริสต์นั้น ได้รักษาคนตาบอด ซึ่งปัจจุบันนั้น ก็อยู่ที่วัดนบุญฟรานซิสเซเวียที่สามเสน อันนี้ก็มีประวัติอันยาวนานที่เราน่าจะให้ความสนใจนะครับ และในขณะที่เยือนเมืองฟลอเรนซ์หรือฟิเรนเซ่นั้น พระองค์ก็ยังได้เป็น พ่ออุปถัมภ์นะครับเราเรียกว่าปาดรีโน ของเด็กชายคนหนึ่งที่กำลังรับพิธีล้างบาปเป็นครอบครัวชาวนาจนๆนะครับ เด็กชายคนนี้ ก็ชื่อเดิมก็คือชื่อ จีโน่ มาร์เตลลี่นะครับได้กำลังทำพิธีล้างบาป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ก็อยากจะทราบว่าพิธีล้างบาปเป็นอย่างไรจึงขอเข้าไปดูแล้วก็เข้าได้ไปดูนะครับ ทาง วิหาร ที่นั่น ก็ให้เกียรติ เป็นเรียกว่าพ่ออุปถัมภ์นะครับใน อิตาลีนั้นเขาจะอนุญาตให้เป็นพ่ออุปถัมภ์ได้ก็คือ คนที่เป็นพ่อทุนหัวหรือ Godfather จริงๆนั้นก็ต้องเป็นชาวคริสต์ส่วนพ่ออุปถัมภ์นั้นก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า ผู้สนับสนุนให้กำลังใจ ทางด้านปัจจัยหรือเรื่องอื่นๆอีกมาก เด็กชายคนนี้ จีโน่มาร์เตลลี่นั้นก็ได้รับ ชื่อใหม่ทันทีเลยนะครับกลายเป็นเด็กชายฟอร์ตูนาโต เขาตั้งชื่อใหม่ว่าฟอร์ตูนาโตฟอร์ตูนาโตก็แปลว่า fortune หรือว่าโชคดีนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเด็กชายคนนี้ยัง ได้ใช้ชื่อฟอร์ตูนาโตจุฬาลงกรณ์อันนี้น่าประทับใจพ่อเองก็พยายามที่จะหา หลักฐานต่างๆมากมายก็ได้มาหลายฉบับเหมือนกันนะครับอย่างน้อย ได้ใบศีลล้างบาปมา แล้วก็พยายามไปสืบค้นเรื่องราวของ เด็กชายฟอร์ตูนาโตนั้นแต่ผลปรากฏว่าในช่วงนั้น อาณาจักรของฟลอเรนซ์ก็ติดโรคระบาดแล้วก็อาณาจักรก็ ล่มสลายเขาก็ได้ตายไปตอนที่อยู่ในวัยหนุ่มทั้งครอบครัวน่าเสียดายมากนะครับแต่ไม่เป็นไรเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ผู้นำบทบาทในเรื่องการเสวนาทางศาสนาที่แท้จริง ที่เห็นเป็นรูปธรรมนั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองวันนี้เป็นวันปิยมหาราชนะครับเราจึง ให้ความสำคัญอย่างเรื่องนี้อย่างมากทีเดียวและที่สำคัญอีกประการหนึ่งนั่นก็คือหลังจากที่เสด็จประพาสยุโรปแล้วพระองค์ก็ได้พระราชทาน กฎหมายหนึ่งฉบับให้แก่พระศาสนจักรคาทอลิกนะครับกฎหมายฉบับนี้ก็ว่าถึงเรื่องการรับรองสถานภาพพระศาสนจักรคาทอลิกที่อยู่ในประเทศไทยรับรอง วัดต่างๆนะครับเราเรียกว่ารศ128นะครับนี่เป็นกฎหมายฉบับเดียวแล้วคิดว่า เป็นกฎหมายฉบับเดียวในโลก ที่ ได้รับพระราชทานมาจากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่ปกป้องคุ้มครองพระศาสนาจักรคาทอลิกในประเทศไทยเรานะครับโดยเฉพาะเรื่องของการรับรองวัดคาทอลิกนะครับเรื่องนี้ก็ต้องมีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังอย่างยืดยาวทีเดียวอย่างไรก็ตามวันนี้เราต้องน้อมทั้งหัวใจของเรา ที่จะน้อมเกล้าแสดงความ กตัญญู รู้คุณ กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับน่าจะลองค้นประวัติศาสตร์เรื่องนี้และถ้าใครมีโอกาสได้อ่านเรื่องราวเกี่ยวกับการเสด็จประพาสยุโรป สมัยนั้นเราใช้รอสอนะครับ ก็คือรอสอ106เป็นต้นมาทีเดียวมีหนังสือเล่มยาวทีเดียวที่เขียนเรื่องนี้โดยพระยาศรีสหเทพหรือว่าเสงวิริยะสิรินะครับ เป็นเอกสารมากมายทีเดียว พ่อเองก็วันหนึ่งก็อยากจะนำเรื่องประวัติศาสตร์ส่วนนี้มาเล่าขานให้ฟังกันอย่างละเอียดนะครับอย่างไรก็ตามในวันนี้แม้เป็นวันหยุดแต่เราได้นมัสการพระเจ้าโดยวิธีบูชา ขอบพระคุณนะครับในวันนี้เราฟังจดหมายนบุญเปาโลต่อไปนะครับที่เขียน ถึงชาวเอเฟซัส เปาโลเขียนเรื่องนี้ เขียนจดหมายฉบับนี้ในระหว่างที่อยู่ใน เรือนจำที่กรุงโรมนะครับแล้วก็ได้ ให้ความห่วงใย และให้จุดยืน กับ พี่น้องคริสตชนที่ได้ก่อร่างสร้างตัวภาษาจักรขึ้นใหม่ ในเอเฟซัสนะครับเป็นภาษาจักรที่ เมืองใหญ่ แล้วก็มีความรุ่งเรืองมากอย่างไรก็ตาม เปาโลได้เน้นย้ำในวันนี้ว่า พระหรรษทานของพระเจ้านั้นช่วยให้ทุกคนรอดแม้ว่าบุคคลนั้นไม่ใช่ชาวยิวกล่าวคืออย่างเช่นพวกเราที่เป็นคนไทยนั้นเราก็ได้รับความรอดอย่างแน่นอนเพราะพระหรรษทานในการไถ่กู้นั้น มาสู่ชาวเราพ่อเคยอธิบายเมื่อ 2-3 วันก่อนคำว่าพระหรรษทานคืออะไร พระหรรษทานนั้นบุคคลที่บัญญัติศัพท์คำนี้ต้องเรียกว่า บัญญัติศัพท์ได้สวยหรูทีเดียวคำว่าหันษะนั้นก็แปลว่าความปีติยินดีความปลื้มปีติยินดี บวกกับคำว่าของประทานหรือว่า ทานนั่นก็คือการให้ หันสถานมารวมกันแล้วก็ แปลว่าความ ปีติยินดีอันยิ่งใหญ่ ที่ได้รับของประทานจากพระเจ้าแบบฟรีๆนะครับอันนี้เป็นพระพรของพระเจ้าที่ประทานให้กับเราแบบเปล่าๆคือพระหัสถานแห่งความรอด ฉะนั้นตัวเปาโลเองก็ได้สำนึก ถึงบุญคุณอันนี้เพราะตัวของท่านเองนั้น ท่านไม่มีทางเลยที่จะมีความสามารถอะไรต่างๆนานา ในชีวิตถ้าไม่ได้รับพระสถานได้นะครับวันนี้เปาโลจึงเน้นย้ำเรื่องนี้ว่าเมื่อเปาโลได้กลับกลายมาเป็นผู้รับใช้ในการประกาศข่าวดี นะครับพระเจ้าทรงโปรดประทานความสามารถแก่เปาโล ที่จะแบ่งปันข่าวดีของพระเยซูคริสต์อย่างมีประสิทธิภาพ เราอาจจะไม่ใช่อัครสาวกนะครับหรือว่าธรรมทูตที่ยิ่งใหญ่แบบนั้นหรือแม้แต่ผู้ประกาศ แต่ว่า ผู้ประกาศข่าวดีแต่พระเจ้า ได้ ให้พวกเรามีโอกาส ได้แบ่งปันกับคนอื่นๆเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์เราจะมีโอกาสมากมายทีเดียวนะครับ ในเมื่อพระเจ้าประทานโอกาสพระองค์ก็จะประทานความสามารถ ประทานความกล้าหาญ ประทานฤทธิ์อำนาจ ฉะนั้นเราเองก็ต้องมีความพร้อมที่จะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าในทุกโอกาสในทุกกรณี เมื่อเป็นไปได้ ขณะที่เราเพ่งความสนใจไปที่ความจำเป็นต่อเพื่อนพี่น้องของเรานะครับคนที่ยากจนคนที่ เรียกว่าขาดโอกาสในสังคม ถ้าเราสามารถสื่อสาร ถึงความรักของพระเจ้าในความห่วงใยของพระเจ้าที่ผ่านทางตัวเรา ไปถึงคนอื่นๆนั้นนี่ก็เป็นการ ประกาศ พระเกียรติคุณประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ผู้เปี่ยมไปด้วยความรักและเราจะเปี่ยมไปด้วยพลังนะครับ หากปราศจากความช่วยเหลือจากพระเจ้า เปาโลเองหรือตัวเราเองก็ไม่สามารถทำงานของพระเจ้าได้เลย พระเจ้าทรงเลือกเปาโลให้แบ่งปันข่าวดี กับคนต่างชาติต่างวัฒนธรรมนะครับและประทานฤทธิ์อำนาจให้เปาโลได้ทำสิ่งต่างๆมากมาย หากพวกเรารู้สึกว่าเรามีบทบาทน้อย ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับว่าเราก็คิดว่าเราก็อาจจะความสามารถน้อยแต่อย่าลืมไปว่า พระเจ้าสามารถ เปลี่ยนแปลงตัวเราเองได้ พระเจ้าให้กำลังนี่แหละเราเรียกพระหรรษทาน หากพระองค์ประสงค์ที่จะใช้เรา ไปในทางใด เราก็ต้องพึ่งพระหรรษทานของพระองค์ ทำในส่วนของเราตามบทบาทหน้าที่ ที่พระเจ้าได้เรียกเราและประทานพระพรความสามารถให้กับเรา นะครับ นี่นับว่าเป็นสิทธิพิเศษที่น่าตื่นเต้น ที่เราได้รับพระพรอันนี้นะครับเราใช้เสรีภาพ ของเราอย่างถูกต้องและอย่างมั่นใจ เพราะพระพรของพระเจ้านั้นเหนือยิ่งกว่าสิ่งใดๆทั้งสิ้น นะครับวันนี้แหละเราจึงต้องไตร่ตรองชีวิตเราให้เรามาลองนั่งนับดูซิว่าในชีวิตเรานั้นเราได้รับ พระหรรษทานได้รับพระคุณจากพระเจ้ามาอย่างล้นเหลือทีเดียวเราลองจดลงไปว่าเรานั้นได้รับพระพรอะไรบ้างบางทีเราไม่ได้คิดถึงตรงนี้เราต้องมีหัวใจที่เป็นผู้กตัญญูรู้คุณ อันนี้แหละสิ่งที่เราจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ก็คือต้องมีความกตัญญูรู้คุณนะครับ วันนี้เป็นจดหมายเปาโลบทที่3นะครับที่เขียนมาส่วนพระวรสารนั้น จากลูกาบทที่12ข้อที่39ถึง48นะครับพระเยซูคริสต์ก็เตือนสติเราอีกให้เราต้องเป็นคนที่เตรียมพร้อม เพราะว่าพระเจ้าจะ มาเคาะประตูจะเรียกเราไปเฝ้าพระองค์เมื่อไหร่เวลาใดก็ได้ ฉะนั้นเราอย่าเจริญชีวิตในความประมาทนะครับในแต่ละวันนั้นเราต้องใช้เวลาที่พระองค์ประทานให้ อย่าง มีคุณค่าที่สุดเราต้องเห็นเป้าหมายชีวิตเราอย่างมากที่สุดเราติดตามพระเยซูคริสต์เราต้องกล้าเผชิญหน้ากับความจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตแต่ละวันนะครับพ่อถวายบูชาขอบพระคุณในวันนี้เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับหลายบุคคลที่ขอคำภาวนาเข้ามาในวันนี้นะครับ พ่อไม่เคยลืมบุคคลใดเลยที่ขอคำภาวนาเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บุคคลที่กำลังเจ็บป่วยผู้ที่กำลังสับสนในชีวิตนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่อาวุโสผู้ที่สูงวัย มักจะร่างกายจะเจ็บออดออดแอดแอดอะไรอย่างไรก็ตาม ก็ขอให้มีกำลังใจมากขึ้น และไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เป็นเด็กหรือว่าใครก็ตามที่รักษาตัวไม่ว่าอยู่ที่โรงพยาบาลหรืออยู่ที่บ้าน นะครับพ่อก็ภาวนาให้นะครับแม้ว่าไม่ได้เอ่ยชื่อ นะครับเราก็คิดถึงกันพ่อวอนขอ คุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกริบบำรุงสำหรับพี่น้องนะครับขอให้เราได้มีความเชื่อมีความวางใจและได้รับพันสถานจากพระเจ้าอย่างเต็มล้นเลยนะครับวันนี้พ่อก็คิดถึงวิญญาณในไฟชำระ คิดถึงวิญญาณของบรรดามิชชันนารีธรรมทูตที่ได้นำข่าวดีมาประกาศให้กับพวกเรานะครับคิดถึงดวงวิญญาณของนักบวชชายหญิงที่จากไป และผู้ที่ทำงานให้ศาสนาจักรของพระเจ้านะครับวันนี้ก็คิดถึงเป็นพิเศษสำหรับสเตฟานโนยงฟุงมาการิตาหยองยอแซฟเกรียงศักดิ์ศรีทิพอาจอันนาฟ้าศรีทิพอาจ คุณพ่อบาทหลวง ยอแซฟชัยศักดิ์ศรีทิพอาจยอแซฟสมศักดิ์ศรีทิพอาจมาเซอร์อารยาศรีทิพอาจ และดวงวิญญาณของอันนาวิยดาศรีทิพอาจและสุขสำราญแด่ คุณอาจรแบปติสธีรศักดิ์ศรีทิพอาจและสุขสำราญแด่อาจารย์อันนาภูลทรัพย์เวชบุษกรนะครับนี่ตามที่ขอมาและพ่อก็ยัง คิดถึงสุขภาพของอีกหลายๆคน คิดถึงป้าแตมนะครับกัลยานะครับเทเรซากัลยา คิดถึงย่าเอื้อพันธ์ป้าแอดศรีเจริญนะครับและยังมีอีกหลายต่อหลายบุคคลทีเดียววันนี้พ่อคิดถึงบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับ คนแรกที่คิดถึงก็คือ น้อง วนิดาธาราสินนะครับนามสกุลเดิมธาราฉัตรและก็คิดถึงคุณพ่อทวีอานามวัฒน์นะครับวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับก็คุณพ่อก็อายุจะ75ปีแล้วก็ขอพระเจ้าได้ประทานพรและยังคิดถึงบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ทุกๆท่านเลยนะครับ โดยเฉพาะเกิดในวันที่23ตุลาคมและผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมทุกๆท่านอย่าลืมนะครับ เราโชคดีที่เรามีแม่พระอยู่กับเราเดือนนี้เป็นเดือนแห่งสายประคำศักดิ์สิทธิ์ก็ขอพระแม่มารีนั้นได้ฟังคำภาวนาของเราแต่ละคน พระแม่พร้อมที่จะโปรยปลายพระพรมาให้กับเราฉะนั้นขึ้นอยู่กับตัวเราเองเราพร้อมไหมที่จะตักตวงพระพรต่างๆเหล่านั้น เข้ามาสู่ตัวเรานะครับ ฉะนั้นเราอย่าลืมสวดสายประคำนะครับขอให้สายประคำนั้นนำทางชีวิตเราเป็นพลังให้กับการเจริญชีวิตเราแต่ละคนขอพระเจ้าประทานพรครับอาเมน